สสเต้มงคลกิตติ์เตือนอัจฉริยะระวังมีมือปืนจะบุกยิงใครอยู่เบื้องหลัง ถึงกับรีบเตือนกันเลยทีเดียวสำหรับเต้มงคลกิตติ์ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงอัจฉริยะว่าจะมีมือปืนสี่คนมาบุกยิงให้ยกเลิกงานทันที โดยก่อนหน้านี้อัจฉริยะเคยสั่งเสียไว้ว่า หากตนเป็นอะไรไประหว่างทำคดีของแตงโมฝากประชาชนคนไทย ช่วยดูแลลูกสาวของตน และช่วยจัดงานศพให้ด้วย และบอกอีกว่าตนเองก็ได้บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลไปแล้ว และล่าสุดวันนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสเต้ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ได้โพสต์ข้อความเตือนอัจฉริยะว่า ถ้าพี่อัจจะเดินทางในต่างจังหวัด หรือว่ากรุงเทพ ขอให้ยกเลิกจะมีมือปืนสี่นายนั่งรถปิกอัพสีเขียว ประกบยิงพี่อาจรอด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้ได้ แต่ว่าตำรวจสองนายที่ไปด้วยไม่รอด ซึ่งหลังจากที่เต้มงคลกิตติ์ได้โพสต์ข้อความเตือนอัจฉริยะ ก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพิ่มเติมอย่างมากมาย อาทิเช่น ท่านรู้ล่วงหน้าขนาดนี้เลยเหรอว่าใครรอดไม่รอด ถามแบบสงสัยบางทีความน่าเชื่อถือ ก็ต้องมาพร้อมกับคำว่าเบาๆหน่อย ทำไมไม่โทรบอกพี่อาจ ด้านเต้มงคลกิตติ์ก็ได้ตอบกลับไปว่า พี่รู้ล่วงหน้า พี่มีหลวงพ่อสายกรรมฐานบอก